ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยมนะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมมาดูทางด้านกาฝากนะครับมีคนถามผมมานะครับว่ากาฝาก ว่าบางคนถามว่าวิธีเก็บนะครับเก็บไว้ยังไงทำยังไงถึงจะให้สวยนะครับวันนี้ผม พาท่านผู้ชมมาดูเลยครับท่านผู้ชมคือแบบ ผมคิดว่าสวยมากครับคือแบบ คือผมเจอผมก็อยากอยากได้เลยนะครับคือมันสวยแบบพี่เขาทำแบบสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม คือที่ท่านผู้ชมก็มอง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 ดูด้วยกันเลยครับว่ามีมันมีหลายอย่างคือเราสามารถทำได้หลายแบบนะครับกาฝากนะครับบางคนคือไม่ได้เอาไปตั้งไว้แบบทั้งกิ่งทั้งอะไรก็เอามาตกแต่งทำให้มันสวยนะครับผม คือสามารถทำแบบ มันมันสวยมากครับคือท่านผู้ชมดูเลยนะครับมีหลายอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูตัว ตัวแรกเลยนะครับอ่ะตัวแรกเอาฝั่งนี้ก่อนแต่มันจะมืดนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
ยกตังไปข้างหน้าแล้วนะ
มันจะมืดนิดนึงนะครับโอเคเอาขยับมานิดนึงโอเคนะครับโอเคอ่ะสวยสวยมากครับท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นกาฝากนะครับอ่า เป็นกาฝากไม้หลายอย่างที่มารวมกันนะครับอ่าเป็นคนก็ชอบทางด้านของพวกนี้นะครับก็ เอามารวมกันนะครับท่านผู้ชมคือสวยมากเลยนะครับแกะเนื้อออกนะครับ แกะเนื้อแกะเนื้อไม้ออกแกะเนื้อพวกเป็นของเนื้อกาฝากออกนะครับ
แกะเปลือกมอง
ก็สวยมากนะครับท่านผู้ชมคือแบบเงางามนะครับเป็นจุกกาฝากก็ใหญ่มากนะครับถามว่าตัวนี้เป็นกาฝากอะไรคือมันมีหลายอย่างรวมกันนะครับมีหลายอย่างรวมกันมากเลย นะครับท่านผู้ชมแบบสวยงามมากเลยนะครับคือมีคนถ้าจะเอาไปทำแบบนี้หรือว่าตั้งบูชาอะไรก็มันก็ผมว่ามันก็โอเคนะครับมันก็สวยดีคือมัน มันทำได้หลายอย่างแล้วก็มีคนถามผมก็แนะนำมาแบบนี้ดีกว่าเนาะ นะครับคือสามารถเอาพวงมาลัยเอาอะไรห้อยได้เลย นะครับอ่าลองดูอีกตัวใหม่ครับอ่าตัวนี้เป็น
อย่าไปนู่น
ตัวนี้เป็นกาฝากอะไรครับพี่
กับพาพยุง
อ๋อตัวนี้กาฝากพยุงทั้งหมดเลยอ่ากาฝากพยุงนะครับท่านผู้ชมนี่คือกาฝากพยุง
ปนกันอันนี้อันนี้
นะครับอ่ามันก็มีเครือไม้เถาวัลย์นี่แหละครับรวมกันนะครับคือแบบ สวยมากครับท่านผู้ชมคือกล้องผมอาจจะถ่ายไม่ชัดเท่าไหร่บางทีคือตอนนี้มันมันมืดผมมาถึงตอน ตอนค่ำนะครับเขาก็จะแกะเนื้อไม้แกะเปลือกไม้ออกครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอามาตกแต่ง
ผสมกันเลย
อ่ามารวมกันเหมือนกับว่าบางคนก็จะใส่แบบเป็น มันแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนชอบเก้าอย่างหรือว่าเรามีเก้าอย่างอยากใส่นะครับอ่าไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้เราใส่เล็ก ก็หลายตัวก็มันก็ดีเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้คือเป็นกาฝากนะครับคือแน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นสายเมตตานะครับผม คือเมตตาค้าขายมันมันทุกอย่างนะครับถามว่ากาฝากอะไรดีถามว่ามันมันดีทุกอย่างนะครับอยู่ที่ว่าคนชอบ นะครับแต่อันนี้คือผมมามา ลง YouTube ให้ท่านผู้ชมดูว่ามัน คือแนวทางที่ว่าเราจะทำยังไงให้มันสวยนะครับบางคนคือตั้งไว้แบบเป็นกิ่งอย่างนั้นเลยมันก็ ถ้าจะเอาไปใส่ในออฟฟิศหรือว่าในบ้านเรามันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับบางทีเราดูมันก็มันก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ว่ามันความสวยมันยังไม่โอเคเราก็เอามาทำเป็นแบบนี้ดีกว่าคือ ผมว่ามันก็จะโอเคกว่าอันนี้คือเป็นของไม้พยุงนะครับ อ่าไม้พยุงเป็นเกี่ยวกับพวกหนุนดวง เสริมดวงชะตานะครับกันดวงตกอะไรก็ประมาณนี้อันนี้คือเป็นของ ไม้พยุงนะครับอ่ะขยับไปอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็น อ่ามืดหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็
มีไมกาฝากขนมด้วยนะ
อ่าอันนี้มีกาฝากขนุนด้วยนะครับเห็นว่ากาฝากขนุน
อันนี้ก็ผสมกันประมาณเก้าอย่างอันนี้เก้าอย่าง
ก็ ประมาณอ่าประมาณเก้าอย่างนะครับพี่เขาบอกพี่เขาเป็นคนทำนะครับอ่าประมาณเก้าอย่างเขาก็ทำแบบสวยมากนะท่านผู้ชม แบบตั้งบูชาเราสามารถที่จะเอาพวงมาลัยเอาอะไรมาห้อยได้ตาม ความศรัทธาของเราเลยนะครับคือถวายได้นะครับอ่าอันนี้มีแบบ อย่างสวยครับท่านผู้ชมเงางามมาก เขาก็เอาหลายอย่างมาติดกันนะครับเป็นเก้าอย่างนะครับ ติดหลายอย่างมากครับท่านผู้ชมเออหนูอย่างสวยมากเลยผมก็ชอบอยู่อย่างนี้
มุนไปมุน
แต่บางทีเราอาจจะไม่มีเวลาทำนะครับ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม คือสามารถตั้งในบ้านได้ทุกแบบทุกสไตล์เลยครับไม่เกี่ยวกับว่าบ้านหลังราคาเท่าไหร่นะครับพวกนี้ คือสวยมากเงางามสวยคือตอนนี้ผมก็ถ่ายตอนกลางคืนมันก็มืดนะครับมันก็ยังมันมันจะไม่ รูปภาพออกมาจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้าดูกลางวันนี่โอ้เงางามอย่างสวยครับตั้งรวมกัน ของพี่เขาทำเยอะมากเลย นะครับท่านผู้ชมอ่ะลองอีกตัวใหม่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห สวยมากครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นกาฝากของอะไรครับพี่ตัวนี้
อันนี้มะคูน
อันนี้ต้นคูณใช่ไหมครับ
ต้นคูณ
โอเค
ต้นคูณกับมะตูม
อ๋อต้นคูณกับมะตูม มะตูมที่กินบ้านเราใช่ไหมครับที่เราต้มใช่ไหมอ่า อันนี้เป็นพี่เขาบอกว่าเป็นต้นคูณนะครับ กับมะตูม ถามว่า ตัวไหนต้นคูณพี่ตัวตัวใหญ่เหรอครับ
เออใช่ใช่ไอตัวเล็กนี่เป็นมะตูม
อ๋อ อ๋อตัวใหญ่นี่เป็น กาฝากคูณนะครับ ค้ำคูณพวกนี้นะครับอ่าที่บ้านเรานะครับอันนี้คือมะตูม คือกาฝากพี่เขาเอามารวมกันแบบหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมหลายอย่างมารวมกันก็ เอามาลงเหมือนกับลงแลกเกอร์ลงอะไรให้มันสวยเหมือนกับว่าตั้งในบ้านราคา หลายบาทได้ตั้งโชว์อะไรได้หมดครับตู้โชว์ตู้อะไรได้หมดครับท่านผู้ชมคือแบบมัน มันสวยมากเลยแต่ว่าภาพออกมามันก็ไม่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามัน มันมืดแล้วครับท่านผู้ชมผมเปิดไฟแล้วก็ถ่ายในวันนี้ มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งตัวใหม่นะครับอันนี้เอาขยับไปอีกนิดนึงพอดีมัน โอเคเอาอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นของอะไรครับพี่
อันนี้ต้นว่า
ต้นไม้ว่าบ้านเราอะเนาะเออ
อืมสองต้นนี้เอามาประกบกันเลย
ครับอันนี้คืออ๋ออันนี้เหมือนกันเดี๋ยวตั้งใส่ด้วยกันครับท่านผู้ชม
ทำเหมือนกัน
เอออันนี้คือแนวทางนะครับท่านผู้ชมคือแนวทางว่า แต่ละคนนะชอบแบบทำแบบไหนให้มันสวยนะครับอ่าแนวทาง
สามอย่างเหมือนกันเลย
สามอย่าง โอ้โหอันนี้สวยมากเลยอันนี้คืออะไรครับตัวนี้
อันนี้ต้นว่ากับไอ้ ไอ้ไม้กระฝากไอ้ต้นเงาะ
อ๋อ
อันนี้สองอย่างอันนี้สองอย่าง
ครับเออสวยมากครับท่านผู้ชมคือแนวทางคือทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแบบ เออผมก็เพิ่งเคยเจอผมก็ว่าจะทำอยู่หรอกแต่บางทีเราคือผมยังหาไม่ได้ของพวกนี้นะครับ คือมันกาฝากมันไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ มันก็จะหายากหน่อยแต่ว่าดูแบบเงางามสวยมากวิธีแกะวิธีอะไรนะครับ มีอีกตัวหนึ่งอันนี้ต้นว่า
อันนู้นกัมพูกับไม้กระฝากสะเดากัมพู
อันนี้ไม้อะไรนะครับ
ไม้ไม้กระฝากกัมพูกับไม้กระฝากสะเดา
อ๋อ ต้นก้ามปู
เออ
ใช่ไหมครับอ๋อต้นต้นก้ามปูกับ
ใช่ สะเดาไม้กระฝากสะเดา
กับกาฝากสะเดาโอ้โหท่านผู้ชมคือทำอย่างนี้มันก็สวยนะครับแบบเงา
เหมือนลูกช้างเลยเนาะเหมือนลูกช้างน้ำเลยเนาะ
เออเหมือนรูปเหมือนรูปช้างเลยนะครับท่านผู้ชมเออเหมือนรูปช้าง เออก็สวยนะครับท่านผู้ชมอ่าอันนี้คือผมก็อยากนำเสนอท่านผู้ชมแนวทางหนึ่งนะครับบางคนคือเขาก็ชอบแต่ว่า เขาบางบางคนก็คือเอาไปเก็บไว้เหมือนกับว่าตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับท่านผู้ชม ตัดให้มันเป็นท่อนเล็กๆรวมกันใส่กระเป๋าใส่อะไรก็ได้ถ้าเรามีกิ่งใหญ่ก็ทำแบบนี้ก็ดี นะครับคือมันมันก็สวยอีกอย่างหนึ่งเออผมก็ชอบมากเลยอย่างนี้ ดูตัวนี้ก็ก็สวยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาอันนี้มาให้อีกอันหนึ่ง
มีอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
โอเคจัดมาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู ดูด้วยกันเลยมันถึงจะไม่ชัดเท่าไหร่ก็ ขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับผมคือ ผมก็มาตอนมืดนะครับมันบางวันผมก็ไม่ได้มาผมก็เลยลงให้ท่านผู้ชมดูเลย นะครับท่านผู้ชมแบบสวยมากครับคือ ตั้งไว้บูชาแบบเหมือนบนบ้านหรือตู้โชว์หรืออะไรก็คือสามารถทำได้คือมันตกแต่งได้นะครับกาฝากกิ่งใหญ่ๆเราไม่สามารถไม่ไม่จำเป็นต้องไปแกะอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหมาอีกอย่างสวยเลยทีนี้ อันนี้เป็นเดี๋ยว
อันนี้มองไม่ถูกอันนี้แหละที่เป็นยากำลังภัยผู้หญิง
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เออ ของพี่เขาแบบทำสวยเลยนะครับ อ่าขยับตัวนี้มาเอามาอีกสองอัน เอออันนี้เป็นเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์ก็เป็นเครือไม้บ้านเราแต่ว่าเขาบอกว่าพี่เขาบอกว่ามันเป็นสมุนไพร นะครับ
ของผู้หญิง
เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับผู้หญิงที่เขากินนี่แหละน่าจะเป็นพวกว่านอะไรสักอย่างนะครับคือผมก็ไม่ คือผมก็ยังไม่รู้
อันนี้แค่ซองยางต้มกินได้
พวกนี้เท่าไหร่นะครับคือที่เขาไปต้มกินผู้หญิงเขาคลอดลูกอะไรเขาต้มกินนะครับโอ้โหแบบ คือเราสามารถทำได้ครับทำให้มันสวยได้คือเราตัดมาก็มาตกแต่งนะครับ ให้มันสวยได้นะครับท่านผู้ชมเออสวยมากเลยตัวนี้ก็สวยทั้งสวยทั้งใหญ่ตั้งโชว์ได้สบายเลย หรือจะตั้งบนโต๊ะโชว์อะไรสวยมากนะ และพี่ไอ้ไอ้นี้เป็นเป็นกาฝากอะไรครับ
อันนี้ขี้เหล็ก
อ๋อ อันนี้ต้นขี้เหล็ก
อืม
เออ ต้นขี้เหล็กนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ต้นขี้เหล็ก เออ สวยก็สวยเหมือนกันนะครับ คือสามารถแกะมารวมกัน ไม่ ไม่ มันคือมันไม่ใช่กิ่งเดียวกันครับท่านผู้ชม คือก็มี ก็เป็นหลายกิ่งเรา
อันนี้มันเดียว
เราก็
อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ไม่รวมกับต้นในเลยนะอันนี้
อ๋อ ตัวนี้ไม่รวมใช่ไหมครับเป็นขี้เหล็กอย่างเดียว
ไม่รวมไม่รวม ใช่
เออ ก็สวยดี เราก็สามารถเอาหลายอย่างมารวมกันได้ครับท่านผู้ชม เหมือนกับว่ามันมี เรามีสามอย่างสี่อย่างนะครับ เราก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ เผื่อจะตั้งให้มันเป็นตัวเดียวกัน นะครับ อ่า คืออันนี้คือผมก็มาแนะนำเป็นแนวทางนะครับว่าเราสามารถทำให้มันยังไงให้มันดูสวย
ก็พอแต่งไปเป็นสไตล์
ก็มีคนถามผมเข้ามานะครับ อ่า ผมก็ลงเกี่ยวกับพวกกาฝากมะขามหรือกาฝากหลายๆอย่างที่ท่านผู้ชม อาจจะรู้จัก นะครับ อ่า บางคนก็ไม่รู้จักก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เผื่อจะได้ดูหลายๆคน นะครับ อ่า เผื่อจะได้มีคนชอบก็ลอง
โอ้โหใหญ่เลย
ติดต่อ เข้ามานะครับ อ่า อยากหรือมีกาฝากอยากเอามาตกแต่งเราตกแต่งไม่เป็นนะครับผม ก็ลองติดต่อเข้ามาผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับผม คือมันก็ติดต่อเข้ามาว่ายังไงเราก็ ผมก็จะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างก็มาพูดคุยกันนะครับ คือคนที่ชอบนะครับ อันนี้ก็ผมก็เพิ่งมาเจอพี่เขาวันสองวันนะครับ ก็เหมือนกับว่าสายเดียวกันนะพูดง่ายๆ สายที่คนชอบนะครับ ผมก็เลยเออขอพี่เขาลง ให้ท่านผู้ชมดูว่าเป็นแนวทางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ